นะครับ เดี๋ยวเราจะลองบินด้วยระบบไจโรนะครับผม ก็คือจะเป็นฮอใหญ่ตัวนี้เป็นไซส์ 450 นะครับ อันนี้เป็นลำ test ของผมนะครับผม ก็จะเป็นฮอใหญ่ที่มีระบบรักษาตัวเองก็คือขนานนะครับ ก็คือจะบินง่ายเหมือนกับพวกฮอเล็กที่มี gyro on board แต่นี่คือกล่องตัวนี้ทำได้ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นกล่อง K-bar BitX V-bar อะไรพวกนี้ซึ่งมันจะไม่มีลูกเล่นนี้นะครับ แล้วสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็จะมีบาโรมิเตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ มันจะล็อก มันจะค่อนข้างคุมความสูงให้เรานะครับ ขออย่างเดียวคือให้เราเลี้ยงคันเร่งให้เกินตรงกลางมานิดหน่อยนะครับ อย่างเนี้ยเกินตรงกลางมานิดนึง อันนี้อยู่ที่การ set pitch ด้วยนะครับ อันนี้ผม set เน้น pitch บวกนะครับผม มันก็จะแบบทำให้ฮอใหญ่บินง่ายขึ้นนะครับ ต่อให้มันไม่มี GPS นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม LINE นะครับ ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานกับตัวนี้นะครับ เป็นกล่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ รุ่นใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็จะต้องเป็นโปรแกรมตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ Heli-405 นะครับผมบอร์ดของเขาเป็น F4 นะครับผม เป็น F405 มันจะเป็นเหมือนพวกบอร์ดของเซตโดรนซิ่งโดรน FPV นะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อการใส่ในเฮลิคอปเตอร์นะครับผมโอเคครับ ก็บอร์ดพวกนี้ถูกสร้างมาใส่เฮลิคอปเตอร์เพราะว่าประมวลผลได้ไวกว่ากล่องชนิดเดิมนะครับ กล่องชนิดเดิมก็จะเป็นพวกประเภท K-bar นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ครับผมนี่นะครับก็จะเป็นกล่อง K-bar นะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นกล่อง BitX นะครับนี่พวกนี้เป็น BitX ทั้งหมดเลยนะครับผมคราวนี้กล่องอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นกล่อง H1 นะครับ อันนี้คือกล่อง H1 ตัวเนี้ยจะบินด้วย GPS นะครับ คือมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ GPS นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผม แต่บินด้วย GPS แต่คราวนี้ตัว F405 นะครับ นี่นะครับ ตัว F405 เนี่ย บินโดยไม่ต้องใส่ GPS นะครับผม เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน แต่บินโดยไม่ต้องใส่ GPS แต่มี Gyro on board เป็น 6 แกนนะครับ แล้วก็มีบาโรมิเตอร์นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรด GPS ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ มันมีช่องเสียบ GPS อยู่นะครับ ก็เราสามารถเลือกที่จะเล่นได้ เพราะมันทำงานเหมือนมันทำงานเหมือนประมาณว่ามีตัวเลือกมี option ให้เราเล่นนะครับผม เป็น standalone แต่อย่าง H1 ถูก fix เอาไว้ว่าต้องใช้คู่กับกล่อง GPS เท่านั้นนะครับ และต้องเป็นกล่อง GPS นะครับของเขา เพราะตัว port กับตัวอะไรเนี่ยเขาออกแบบมาคู่กัน ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามันเอา ตัวบอร์ดการทำงานคล้ายๆของโดรนมา แล้วเขาก็มามิกเซอร์แล้วก็ทำตัว วงจรของเขาขึ้นมาใหม่ที่ใช้สำหรับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับบอร์ด โดรนก็จะเป็นแบบนี้ อย่างตัวนี้จะเป็นบอร์ด F4 เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น F4 นะครับ แต่ตัวนี้เขาสำหรับเล่นโดรนซิ่งหรือโดรน FPV คราวนี้ นี่นะครับ ตัวโดรนก็จะเป็นแบบนี้ บอร์ดก็จะอยู่ตรงประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยคือบอร์ดของเขา เพราะฉะนั้นการเซตกับตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะคล้ายกันครับ เพราะว่ามันเป็น Open Source แต่ผมจะให้ดูตัวโปรแกรมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตัวโปรแกรมของเขานะครับ ชื่อ Rotorflight นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมของที่เซตโดรนจะเห็นนะครับว่าหน้าตาเห็นไหมครับเหมือนกันเลยของที่เซตโดรนเนี่ยเป็น Betaflight นี่นะครับ คราวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็น Open Source เนี่ยมันก็เลยมีหลายค่ายนะครับ ออก เจ้าตัวกล่องที่ทำงานกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาหลายยี่ห้อนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ มีแบบ DIY ด้วยนะ โคตรเจ๋งอะ่ะ <coughs> นี่นะครับ ดูตัวแรกนะครับที่ออกมาก็คือเป็น Nexus นะครับ ก็คือที่ พี่ๆ ในไทยนะครับ เอามาเล่นกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ของเป็นของ Radio Master นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Vantage RF 007 ตัวนี้จะใช้บอร์ด F7 นะครับ แล้วก็จะเป็น นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะใช้ เขาจะ built in receiver มานะครับ เป็น receiver ของ FR Sky นะครับสำหรับตัวนี้นะ จะสังเกตว่ามีสาย receiver นี่แล้วต่อมามันก็จะเป็นของตัว Fly Dragon นะครับ Fly Dragon เนี่ยจะเป็น โปรโตคอลของ ELRS ก็คือ built in receiver มาเหมือนกัน เห็นไหมครับ จากสเปคที่เขาบอกเรา แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของค่าย Flywing ก็จะเป็น Heli-405 ตัวนี้ไม่จะสังเกตว่าไม่มีสายสัญญาณออกมา เพราะว่าไม่ built in receiver มันทำให้เราเลือกได้ว่าเราจะใช้ receiver ของอันไหนก็ได้นะครับ แต่มันรองรับ เพราะว่ามันมีพอร์ตต่างๆ ให้เราเสียบนะครับ มี F port มี UART นะครับผม แล้วก็มันก็มี S bus เพราะว่าถ้าใช้ S bus เนี่ย มันจะใช้วิทยุได้เกือบทุกยี่ห้อเลยครับ ที่ support S bus เพียงแค่เอา receive ของ S bus มาใส่แล้วก็เซตนะครับผม แล้วก็ต้องเปิดพอร์ต S bus ให้ถูกต้อง อย่างนี้ก็เป็นของ Maktec ตัวเนี้ยจะแนวเป็นชั้นฟ้าชั้นๆ เห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นชั้นๆ เป็น tower อันนี้จะเป็นเหมือนบอร์ดโดรนนะครับ แต่ก็คือใช้กับฮอนะครับผม แต่ติดตั้งลงไป ซึ่งมันก็ต้องดูแลรักษานิดนึง เพราะว่ามันอาจจะโดนขี้ฝุ่น โดนความชื้นได้ง่ายนะครับผม สู้ประเภทที่มีเคสอย่างนี้ดีกว่านะครับ เห็นปะเป็นเคสอลูนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เป็นเคสอลูก็คือช่วยระบายความร้อนด้วยอีกระดับหนึ่ง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Maktec เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น Headlight Light ก็คือเป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดของเขาเนี่ยครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวก่อนหน้า GC7 เหมือนกัน แต่อันนี้เป็น GC7 Headlight ก็คือตัวเล็กกว่านะครับ เอาไว้ทำไมต้องทำตัวเล็ก เพราะว่าเอาไว้ใส่เฮลิคอปเตอร์ไซส์เล็กได้นะครับผม ไซส์ที่เล็กกว่า 450 นะครับ ใส่บอร์ดพวกนี้ได้ ส่วนอันนี้ที่ผมชอบมากครับ เป็นบอร์ด DIY ก็คือใช้โปรแกรม Rotorflight เหมือนกัน ใช้บอร์ดโดรนเนี่ยแหละฮะ เนี่ยบอร์ดโดรนพวกเนี้ย แต่มันมีความยากตรงที่ว่ามันต้องมา remap เพราะว่าถ้าเกิดว่า port ต่างๆ มันไม่ถูกต้องตรงกันเนี่ย servo จะไม่ขยับมอเตอร์มันจะไม่หมุนด้วย ตัวนี้จะใช้ความยากมากกว่ากล่องก่อนหน้าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ประมาณนี้แต่มันเจ๋งตรงที่ว่ามันเอาบอร์ดที่เราเล่นเล่นโดรนเนี่ยมาทำได้นะครับผม โอเค แต่มันต้อง flash แล้วก็ให้มัน support กับ Rotorflight อันนี้เรามาดูที่ตัว Rotorflight กันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในให้นะครับว่าความละเอียดของเขามันดีกว่าการ setting พวก K-bar มันละเอียดกว่ายังไงนะครับมองในมุมมองว่าละเอียดกว่าดีกว่า อย่าไปบอกว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่า เพราะทุกอย่างมันก็มีข้อดีของมัน K-bar ก็ดีตรงที่ว่ามันเซตง่าย แต่ Rotorflight มันเซตได้ละเอียดกว่าประมาณนี้ครับผมเอาอธิบายประมาณนี้ดีกว่าเป็นกลาง โอเค ครับนี่นะครับตัวกล่องนะครับ เราเสียบ Data Link นะครับผมแล้วก็เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะครับ แต่ต้องลง driver นะครับผม ถ้าไม่ลง driver จะมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นก็ Connect ไม่ได้นะครับผม แล้วเราก็กด Connect เข้าไปนะครับมันก็จะเข้ามาแล้ว มันจะบอกเลยว่าสถานะตัวลำเป็นยังไง ลำกล่องวางเอียงหรือเปล่าระนาบแกนถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เรามาดูกล่องที่เราเซต K-bar ทั่วไปกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น V-Stabi นะครับ ถ้าเป็น V-bar ที่รุ่นใหม่ๆ ก็ต้องใช้ V-bar Control ในการเซตนะครับ จะเป็นอีกโปรแกรมนึงแต่หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับแท็บต่างๆเห็นไหมครับ จะมี receiver transmitter sensor rotate ก็คือลักษณะการหมุน swatch page collective servo trim นะครับผมขอโทษนะครับ อันนี้ทิศทางของ collective ก็คือทิศทาง pitch บวกลบ ส่วน set collective อยู่ที่แท็บนี้ แล้วก็ cyclic นะครับ เซตหาง governor ต่างๆ นะครับผม จะสังเกตว่า เห็นไหมครับ ค่าที่เซตอ่ะ มันเป็นตัวเลขมันคือมันไม่ มันเขาเรียกอะไร ไม่ได้ละเอียดยิบ เป็นค่าเป็นเลขจำนวนเต็ม เดี๋ยวผมจะให้ดูของตัวนี้ เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยหน้าของ Rotorflight เมื่อเข้ามานะครับ มันก็จะมีเนี่ยหน้าหลัก status หลักของเราที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเราเชื่อมต่อสัญญาณได้ถูกต้องเนี่ย เวลาเราโยก stick ที่รีโมทขีดพวกนี้จะวิ่งด้วยนะครับ จะวิ่งให้เราดูว่าโอเค มันเชื่อมต่อกันแล้วนะ ระหว่าง receive board แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยครับ การเซตอ่ะมันละเอียดกว่ามากนะครับ เนี่ย config ต่างๆ ที่มีให้เล่น UART มีให้เล่น 3 พอร์ตเห็นไหมครับ มันสามารถเล่น GPS ได้เห็นไหมครับ เนี่ย มีบารอมิเตอร์ให้สัญลักษณ์บารออยู่ตรงนี้นะครับ บารอมิเตอร์ให้ gyro 6แกนนะครับผม แล้วก็ receiver นะครับ ก็มาเซต เนี่ยมาเซตเล่นได้นะครับผมตรงนี้คือแบบปรับละเอียดอะ่ะ มีให้เล่นแบบละเอียด แต่ที่ผมชอบก็คือ นี่ set fail safe อันนี้คือพวก พลังงานนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ เพราะว่าตัวบอร์ดอ่ะมันจะเตือนด้วยเมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับ มันก็จะมีเตือนเวลาเราลงมันจะมีเสียง ให้แบบให้ speed ส่งเสียงนะครับผม อันนี้คือเซตมอเตอร์เห็นไหมครับค่าต่างๆ ละเอียดมาก ละเอียดยิบเลยอะ servo ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วก็มีมิกเซอร์ว่า mix วัดแบบไหนกี่องศา โห ปกติที่เจอมันก็จะมี 90 120 140 อันนี้มี 135 ด้วยครับ แล้วก็มี 90 2 ประเภทแบบ L กับแบบ V แต่ก็เราก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ นี่มีให้ set rate แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเหมือนโดรนซิ่งอย่างหนึ่งนะครับ เพราะคือว่า มันเซต สไตล์เซตค่าละเอียดแต่ละสไตล์ของคนเล่นก็คือเป็นค่า PID นะครับ ก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับผม มันจะอยู่ที่ตรงนี้ Profile เนี่ยครับ ครับผมนี่นะครับ ค่าละเอียดที่เซตนะครับ แล้วแต่สไตล์ อันนี้เหมาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เล่น 3D นะครับผม ที่ต้องการอาการที่เป็นแบบที่ตัวเองถูกใจที่สุดนะครับ ก็ต้องมานั่งไล่ค่าพวกนี้เล่นเอานะครับผมเนี่ยครับเป็นค่า PID มันจะเหมือนของโดรนเลยเนาะ แต่ว่าเวลาการเซตเนี่ยผมชอบมากก็คือตรง ที่เราอะเซตเป็นจุดทศนิยมนะครับ เห็นค่าต่างๆนะครับ ซูมให้ดู เห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดทศนิยม เห็นไหมเวลาเรากด 1 ครั้งจาก 19 มันไม่ใช่ไป 20 นะครับ มันละเอียดมาก จนมันวิ่งแค่ 0.1 เห็นไหม เห็นไหมมันจะวิ่งแค่ 0.1 ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง servo เราอ่ะ มันก็จะแบบค่อยๆกระดิก ติดติดติดทีละนิดอย่างเงี้ย ละเอียดครับ ถือว่าละเอียดมากเลย ลูกเล่นก็ถือว่าเยอะนะครับผม โอเค แต่ผมคิดว่า ลูกเล่นจะไม่เหมือนกล่อง H1 อย่างหนึ่งก็คือกล่อง H1 เนี่ย เขาบินด้วย GPS แต่ว่าเขาจะมีลูกเล่นบินวงกลมบินเลข 8 ประมาณนี้นะครับ บินวงกลมบินเลข 8 อัตโนมัติ แต่เจ้าตัวเนี้ยเท่าที่ดูนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าสั่งบินกลับ นะครับผมแต่จะไม่มีวงกลมเลข 8 ให้เล่น แต่อนาคตผมไม่รู้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็น Open Source มันก็จะสามารถที่จะ เขียนพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ความละเอียดของเขานะครับ ก็คือเรื่องการใช้ command นะครับผมตัวเนี้ย อ๋อ มันจะให้เรา save ก่อน ignore ไปแล้วกัน ผมไม่ต้องการ save อะไร อ่ะ นี่ครับ เมื่อเรากดที่ CLI มันจะเข้ามาที่หน้านี้ มันจะสามารถให้เราใช้ command prompt นะครับผม ก็คือแบบเหมือนอย่างเช่นผมจะใช้คำสั่งแล้วกัน สมมติผมจะใช้คำสั่ง save เนี่ย เมื่อเรากด enter ปุ๊บ ตัวบอร์ดก็จะ save ทุกอย่างที่เรา setting กลับเข้าไปที่บอร์ดนะครับผมผ่าน Data Link เนี่ย กลับเข้าไปที่บอร์ด แล้วก็จะ disconnect ตัวเองออกมาที่หน้าตัวนี้เพื่อ standby ถ้าเราต้องการเข้าไปเซตหรือทำอะไรเพิ่มเติมเราก็กด connect อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ซึ่งไอ้ command เมื่อกี้มันทำได้มากกว่าการเซฟนะครับ มันทำการ dump ไฟล์ก็ได้ มันทำการเข้าไปแก้ไขค่าต่างๆ มันเอาไว้สำหรับ remap นะครับ ก็คือเปลี่ยนพอร์ตเปลี่ยนอะไรพวกนี้ ซึ่งแบบรายละเอียดเยอะมากครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ กล่อง Heli 405 นะครับผมที่เซตด้วยโปรแกรม Rotorflight นะครับ ซึ่งมีความละเอียดเยอะ แล้วก็มีขั้นตอนในการทำที่เยอะเหมือนกันนะครับผม ขั้นตอนในการทำและขั้นตอนในการเซต แต่ข้อดีของเขาก็คือความละเอียดและก็ลูกเล่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเราก็เดี๋ยวเราไปบินทดสอบกันนะครับผม ผมจะบินทดสอบด้วยลำนี้นะครับ ไซส์ 450 นะครับผม ซึ่งติดตั้งเซตเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เช็คการทำงานหมดแล้วนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยมันทำงานผิดพลาดนะครับ ถ้าเราไปบินแบบนั้นมันจะตก 100% นะครับ เพราะว่าทิศทางมันจะผิด การกันมันก็จะผิดนะครับผม กล่องเนี้ยนะครับ เราเลือกการวางได้นะครับผม จะวางแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรา เพราะว่าได้ทุกแกนเลยนะ อยู่ที่ว่าการเซตนะครับผม แต่อันนี้ผมวางแบบนี้ เพราะว่ามันจะเซตได้เสียบ Data Link สะดวกนะครับผม บางคนนะครับก็อาจจะชอบที่จะเอาสายพวกนี้ไว้ข้างหลัง ก็จะสามารถที่จะ rotate กล่องในลักษณะนี้ได้ กลับไปกลับมา โอเค หรือกระทั่งจับกล่องตะแคงก็ทำได้นะครับผม อยู่ที่การ setting ทั้งหมดอยู่ที่การ setting หมดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองบินกันนะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างทิศทางการทำงานการกันของกล่องถูกต้องหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ไป test ว่าโหมดต่างๆที่เราเซตเอาไว้เนี่ยทำงานตามที่เราต้องการไหม โอเค ไปลุยกันครับนี่ลำ450 ลำ test ครับผม ลำเขาเรียกอะไรอะลำ <laughs> เผชิญชะตากรรม อะไรอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า test ครั้งแรกนะครับ มันก็มีโอกาสสูงนะครับที่มันจะยังไม่ผ่านตัวลำซัดส่ายแถตกอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับ ไปลุยกัน ทำใจไว้แล้วครับ รอบแรกอาจจะไม่ได้ผ่านด้วยดี ลุย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เอามานี่ลูก มาข้างๆพ่อ นี่นะครับ เวลาเราโยกเราปล่อยเห็นไหมครับ มันจะกลับมาขนานเอง ยกซ้ายก็เหมือนกันปล่อยกลับมาขนานเองแต่อันนี้พื้นที่มันคับแคบนะครับ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแกนเดินหน้าถอยหลัง อันนี้เราถอยหลัง พอปล่อยปุ๊บเห็นไหมครับเขาขนานเอง ส่วนหางปกตินะครับ หางก็จะเหมือนกับเกณฑ์ไจโรหางทั่วไปนะครับ การหางก็จะเป็นทำหน้าที่ในการกันให้หางตรงนะครับผม แต่ข้อดีของเขาก็คือมี gyro on board นะครับ เป็น stabilize แล้วสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็จะมีบาโรมิเตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ มันจะล็อก มันจะค่อนข้างคุมความสูงให้เรานะครับ ขออย่างเดียวคือให้เราเลี้ยงคันเร่งให้เกินตรงกลางมานิดหน่อยนะครับ อย่างเนี้ยเกินตรงกลางมานิดนึง อันนี้อยู่ที่การ set pitch ด้วยนะครับ อันนี้ผมเซตเน้น pitch บวกนะครับผม มันก็จะแบบทำให้ฮอใหญ่บินง่ายขึ้นนะครับ ต่อให้มันไม่มี GPS นะครับผม ก็จะบินง่าย เพราะว่าจะเหมือนกับฮอเล็กนะครับ จะมีไจโรคอยช่วยกัน เวลาเราเซครับ เราปล่อยปุ๊บลำจะค่อยๆขนานเอง โอเคครับ ถือว่าผ่านเลย เราก็แบบว่า มือเราก็จะไม่ค่อยกันเยอะนะครับ เพราะว่าตัวบอร์ดจะรักษา อาการของตัวลำให้ขนานพื้นโลกที่สุด ก็บินง่ายขึ้นอีกเยอะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม แล้วก็เล่น 3D ได้นะครับ กล่องนี้ขอแค่เราดีดสวิตช์นะครับผม ดีดสวิตช์ flight mode ของมันก็คือสวิตช์ C ตรงนี้นะครับ นิ้วชี้ผมดีดลงมาที่ตำแหน่งล่างสุดก็จะเป็น ปิดไจโรนะครับผมปิดโหมด angle ไป สำหรับบอร์ด Rotorflight จะใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบอร์ดพวกนี้เขาจะใช้คำว่า angle ถ้าเป็นไจโรนะครับ จะใช้คำว่า angle mode ส่วนแล้วก็ horizon mode แล้วก็ค่อยมาเป็นโหมดบินด้วยมือตัวเอง นี่นะครับ ลักษณะการ arm ต่างๆ จะคล้ายๆกล่อง H1 นะครับ จะมีสวิตช์ arm ถ้าเราไม่ดีดสวิตช์ arm ตัวกล่องจะไม่ปล่อยรอบ เห็นไหมครับ บอร์ด Rotorflight ก็เบื้องต้นนะครับ ผ่านด้วยดีนะครับ ไม่ได้อุบัติเหตุไม่ตก ถือว่าโชคดีมาก ตอนแรกผมทำใจว่าอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่นี้รอบแรกก็ได้เลย แล้วก็นี่นะครับ มีพอร์ต GPS ด้วยนะครับ พอร์ตตรงนี้เป็นพอร์ต GPS ก็จะมีครับผมก็จากที่เราไปทดสอบบินนะครับผมก็ค่อนข้างฟลุกนะครับ ก็คือการบินนะครับถือว่าเป็นไปด้วยดีเลยนะครับ ตอนแรกผมทำใจเอาไว้ว่าอาจจะต้องมีอุบัติเหตุบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมใหม่ตัวกล่องก็ยังไม่เคยเซตไม่เคยใช้งานนะครับผมแต่ปรากฏว่าโอเคครับ เพราะว่าเราก็เอาหลักการในการเซตเฮลิคอปเตอร์กล่องอื่นๆนั่นแหละครับมาใช้เพียงแต่ว่าการเซตอ่ะมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็มีหลายขั้นตอนแล้วก็ละเอียดนะครับผม คราวนี้นะครับวิทยุที่เราใช้เนี่ยเป็น i6X คราวนี้ข้อเสียของ i6X มันก็คือค่า collective นะครับ channel ที่เอาไว้ control collective เนี่ยก็คือว่าเขาจะวิ่งไม่เต็มนะครับ เวลาเดี๋ยวผมจะให้ดูจะได้เห็นภาพ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ display เนี่ยครับ channel 6เนี่ยเป็น channel ที่ สั่ง งานพิษ จะสังเกตนะครับว่า เดี๋ยวจะได้เห็น มันไม่สุดเห็นไหมครับ แต่พอเป็นกล่องตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกพอมันเซตได้ละเอียดนะครับ มันเข้าไปเล่นค่าตรงนี้ได้ตามใจเราเลยนะครับผมก็เข้าไปปรับเซตได้ละเอียดเซตได้เยอะลูกเล่นเยอะแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะแบบเซตยากหน่อยเท่านั้นเองครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าตัว i6X เล่นได้รีโมทอื่นๆเล่นชิลเลยครับผมเล่นได้หมดสบายครับ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับการทดลองนะครับผม กล่อง Rotorflight ตัว Heli-405 ของค่าย Flywing นะครับ ไปเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ